สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่ ศาล ศาลจังหวัด เขา ห้ามถ่ายโอเคเราจะไม่ถ่ายนะครับเดี๋ยวจะขึ้นพายายขึ้นไปนะครับนี่ ยาย พายายมาในเอกสาร ก็จะขึ้นไปไปไปกันเลยดีกว่าเมื่อกี้เป็นศาลเด็กนะครับผมต้องขออภัยนะอันนี้เป็นศาลผู้ใหญ่แล้วครับนี่ครับทางขึ้น ทางขึ้นสูงยาว เหนื่อยมากครับ ต้องมายื่นเรื่องเอกสาร เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูครับในชั้นศาลว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับกูต้องโดนจับแน่ๆนะครับผม <laughs> ห้ามสูบบุหรี่ครับผมมีป้ายห้ามสูบบุหรี่นะครับ ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามสูบบุหรี่ฮะ แล้วก็ป้ายห้ามถ่ายครับผม จบครับ แม่นะบอกให้ไปถามไปถาม โอ้เนี่ยไม่ใช่นะครับผมในแผนที่แล้วเราจะไปอัยการคุมประพฤติสำนักงานคุมประพฤติ เรามาถึงสถานที่คุมประพฤติแล้วนะครับแล้วก็ใบนี้จะต้องไปหาพี่รัตดานะครับผมไปไปดูกัน อยู่นี่ห้องห้องอยู่นี่ห้องอยู่นี่
ชื่อนายดาม
บ่ชื่อมงคลบัวสุขจ้ะ
มงคลบัวสุขนี่คือผัวของคนนี้
จ้ะลูกของคนนั้น
อ่าฮะอธิบายให้พี่ฟังหน่อย มงคลอ่ะคือผัวของยายแหลม
จ้า
แล้วหนูถามว่าพ่อของมงคลอ่ะติดคุกไหม
ไม่ได้ติดจ้ะ
ไม่ติดเนาะ
อยู่บ้านนะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
สรุปแล้วคือคนนี้เป็นหลานสะใภ้
จ้ะ
ใช่เป็นหลานสะใภ้
หลานสะใภ้
ตอนนี้ก็คือยายเป็นคนเลี้ยงลูกเขา
จ้ะ
อย่าหายไปเลยนะ
ไม่หายแล้ว
หายไปเลยนี่พี่โทรตามเลย
ต้องดูแลกันอยู่เนี่ยบ้านก็อยู่ติดติดกันนะ
อืม
บ้านพี่น้องกันเนี่ยมาเนี่ย
แต่ก่อนก็ น้องสาวผมกับลูกสาวเขาก็เที่ยวเรียนด้วยกันชั้นเดียวกันนะ
หมายถึงน้องสาวผม
ใช่แล้วก็ลูกสาวเขานะ
ลูกสาวที่ติดกัวเก่าอะนะเขาเคยมาอยู่นี่เหรอ
ใช่ ครับ อยู่กับด้วยกันนี่แหละครับก็ดูแลอยู่ด้วยกัน
เคยจ้ะ
แสดงว่าตอนติดคุกนี่เขาถึงกลับไปอยู่บ้านที่ศรีสะเกษ
จ้ะ
เขาก็ต้องไป
มีพี่น้องเขามารับไป
ไปอยู่กับพี่ชายเขาครับเพราะว่าพี่ชายเขาทำงานอยู่ที่นู่นนะพี่ชายของ
คือคือคือแม่เขาติดคุกปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยไปอยู่กับพี่ชายเขา
ใช่ ใช่ก็เอาไปอยู่นู่นเพราะผมต้องดูแลน้องผม ตอนแรกก็ ดูแลอยู่ด้วยกันนะนะ
อยู่นี่ เขาเอาลูกเขามาเลี้ยงอยู่นี่ด้วย
ครับแต่ผมก็เลยโทรโทรถามพี่ชายเขาว่าเขาจะเอาไปเลี้ยงหรือเปล่าพี่ชายเขาเอาไปเลี้ยงนะ
อ่า ก็แม่เขาติดไปแล้วใช่ไหมเราก็เลยเลี้ยงแต่คนเล็กนี่อยู่นี่
ครับ แต่ แต่แม่เขาบอกว่าให้ดูแลอยู่นี่ <laughs> แต่ผมก็
ยืนเรียอยู่นี่ได้ไงยายยังไม่มีอะไรให้กินแล้วเนี่ย
ผมก็รับปาก ผมก็รับปากไป แต่ว่าน้องสาวเขาอยากไปนู่นนะลูกสาวเขาลูกสาวของคนที่ติดคุกเนี่ยเขาอยากไปอยู่กับพี่ชายเขา
อืม
ก็เลยให้พี่ชายเขามารับ
มันก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วแหละพี่ว่าเพราะว่าแม่เขาไม่อยู่อ่ะ
ครับ แล้วเราก็บังคับเด็กไม่ได้นะเด็กมันอยากไปนู่น
เกิด อืม หมู่หนึ่งบ้านหมู่กกเลียงใช่ไหม
จ้ะ
ใช่ ตำบลห้วยใหญ่
ยายได้เรียนหนังสือไหมเนี่ย
แค่พอซี่จ้ะ
ปสี่ก็สูงแล้วนะสมัยนั้นนะ
สมัยนั้นนะเนาะเขียนอ่านเขียนได้เนาะ
จ้ะ
แล้วตอนนี้ยายได้ทำงานอะไรไหม
โอ้รับจ้างทั่วไปจ้ะ
ไปไหวหรือยัง
ไหว <laughs> บ่ไหวก็ต้องไหวดิ
ไปทำ ไปทำอะไรบ้างแต่ละวันนะไปรับจ้างทำอะไรบ้าง
บางทีก็สับหญ้าเขาบางทีก็ไปเก็บพริก
อ๋อได้วันละกี่ร้อยยาย
ร้อยกว่าบาท
ว้ายไปทำหมดวันได้ร้อยบาทได้ไง สองร้อยได้ไหม
<laughs> ไม่ได้หรอก อัน
เก็บพริกอะเหรอ
เออโลโลละห้าบาท
เขาคิดเป็นโลอะ
เป็นโล ไม่ได้เป็นวัน
ร้อยห้าสิบอะ
จ้ะ
ร้อยห้าสิบ
ถ้าไปถ้าไปสับหญ้าล่ะได้กี่ร้อย
สองร้อยห้าสิบ
สับหญ้า เออเขาจ้างเป็นรายวันอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
ได้เยอะแล้ว
เบอร์โทรศัพท์มีไหม
จำเบอร์ตัวเองบ่ได้
<laughs>
มีสามีอยู่ไหมเนี่ยยายตอนเนี้ย
มีวิการเดินไม่ได้
พิการ
จ้ะ
แต่ชื่อนายอะไร
นางงามบัวสุขจ้ะ
นายงามบัวสุข
อ๋อแล้วลุงดามอ๋อลุงดามบัวสุขเหรอ
ยายมีลูกกี่คนอ่ะ
มีสี่คนจ้ะ
หลายคนจัง
นายดามนี่เป็นพ่อของนายมงคล
จ้ะ
นายดามนี่
เป็นลูกสายนี่
อืม แล้วเขาทำไมไม่ให้พ่อพ่อปู่เขาเป็นคนรับนะ
บ้า
เป็นคนอ๋อเป็นคนประสาทอีก
ประสาท
เมียไม่มี
ไม่มี คนประสาท
เอาเบอร์น้องไว้ให้พี่ด้วย
ศูนย์หกสามนะ
ศูนย์หกสาม
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
สามสี่หกแปดครับ
ชื่อน้องอะไร
บอมอะ
โทรหายายไม่ติดได้โทรหา ผม แต่ว่าในงามสามีของยายนี่คือพิการเนาะ
จ้ะ จ้ะ
พิการตรงไหนอะยาย
โอ้สามปีเราเดินไม่ได้
ขาอะไร
เดินไม่ได้เลยหรือเป็นอะไรอะยาย
ขา จ้ะ
หมายถึงอะไร
ป่วยเบาหวานความดันมีครบหมด
อ๋อ
<laughs> เป็นมาสามปีแล้ว
อ่ะแสดงว่ายายหาคนเดียวใช่ไหมนะ
จ้ะ
ลองในงามนี่ได้เรียนหนังสือไหม
จักจะเรียนไม่เรียน <laughs> ยังไม่ได้ถามยายก็ได้
คบกันมานานเกิน
ยายแล้วเขาแสดงว่าเขาก็ได้เบี้ยคนชราแล้วก็ได้เงินคนพิการ
คนพิการหามาทำ
ได้เหรอ
ยังไม่ได้อีทำไม่นั่นเนี่ย
อ่ายื่นเอกสารนานยัง
ยื่น ตั้งสามปีแล้วนะแต่หมอเขายังไม่รับรองให้หรือเปล่าตอนแรก
จ้า เอามาให้ไหนก็บอกมาแต่โรงพยาบาลเอามาไหนก็
อ่า
บอกมาแต่โรงพยาบาลก็เลยไม่ได้ทำสักทีวันนี้ขั้นสุดท้ายยายก็เลยมาทำให้
ได้คนชราเดือนละกี่ร้อย
อันหกร้อยที
ก็แสดงว่าอายุเท่ายายเหรอ
จ้ะ
หกสิบเก้าปีเท่ากันเลย
อันนี้ปีมะหลง
น้อยกว่า
น้อยกว่าอด
กี่ปี
น้อยกว่าอันนี้ปีเถาะ ปี น้อยกว่าปีนึงดิ
ปีหนึ่งก็คือหกสิบแปดนะยาย
จ้ะ อืม
แล้วตอนนี้ยายอยู่กับใครบ้างที่บ้านยายเนี่ย
ก็มีแต่ คนพิการแล้วก็คน ประสาทวดีกระยาย
คนประสาทบดีก็คือในดาม
จ้ะกระยายนี่น่ะจ้ะ
แล้วก็ยายแล้วก็หลานเขาเด็ลูกเขาเด็
ไม่มี
ลูกกับ
ลูกกับท่านเขาก็ติดคุกเลยพร้อมกันกับเลดน่ะ ลูกของดามน่ะ
ไม่ลูกลูกของนางแหลมนี่ยังไม่มียังไม่มีลูกด้วยกันใช่ไหม
จ้ะ
ก็อยู่กันแค่สามคนตอนเนี้ย
จ้ะ มีแต่
วิ่งยา
ตอนนี้สอบสวนคุมประพฤติเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะกลับบ้านนะผม คอนเสิร์ต โอ้มีมานั่งด้วย โอ้คอนเสิร์ตไม่มีปีนี้ แย่
เปิดประตูลงโปฝั่งนู้นเลย
ฝั่งนู้นไหน
มาเอาสังสีกั้งอีก คุดจากคุดจากของ
วุ่นวายครับ
เฮ้ยยังของคุยนั่นเอง
อ๋อ กลับ
เอาไว้
กลับบ้านแล้วนะผม จะเห็นว่างานอุ้มพระ กำลังตั้งน่าจะวันที่สิบเอ็ดนะครับเท่าที่เห็น ป้ายมันเขียนอยู่วันที่สิบเอ็ด ส่วนวันนี้วันที่เก้ายังไม่ถึงเวลา รออีกสองวันพรุ่งนี้ก็จะหาทำคลิป วันว่างๆวันนี้ก็ไป ในเพชร อย่างที่ทุกท่านเห็นคือไปนั่งฟัง ก็ ฝากติดตามรับชม <laughs> สำหรับ อี พี หน้านะครับเราจะไปป่วนงานอุ้มพระ เดี๋ยวเราจะไปป่วนงานอุ้มพระกันนะครับผม ก็เดี๋ยว ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ ใครมีอะไรข้อสงสัยก็ ถามกันมาได้นะครับ สำหรับ อี พี นี้ไม่มีอะไรมาก ก็ไปดู ไปดูบรรยากาศ งานอุ้มพระก่อนจะเริ่มงานกำลังตั้งกันอยู่ร้อนมากวันนี้ ส่วนวันนี้ก็ผมก็กลับบ้านแล้วจะหาหลับหานอนอาบน้ำนอน ทำงาน แม่บ่นอะไรของแม่เนี่ย ต้อง ขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะไม่สนุกสำหรับหลายๆคน อี พี หน้าอาจจะทำคลิปสนุกๆขึ้นมาให้ดูนะก็อย่าลืมติดตามกันไว้ อี พี นี้ไม่มีอะไรมากครับก็ฝากติดตามไว้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้โอเคน้องผมมาแล้วนะครับดูมันมาแล้ว เฮ้ยจอดรถจอดรถจอดดีๆจอดดีๆมาจากไหนเนี่ยเราอะ มาจากไหนเรามาจากไหน
หลังจากคนใหญ่ครับ
ชื่ออะไรเราอะชื่ออะไร
ชื่ออุ้มครับ
เหรอมาทำไมเนี่ย
อืม
<laughs> อืมรถคิช <coughs> เอาโทรศัพท์มาเล่นปะ
อืมเอามา
เล่นเกมอะไรดีวะเราอะ
อืมอันนี้เกมพันอยู่สองผู้สาว
ฮะ เรามาทำไมเนี่ยบ่มีโทรศัพท์อะ
เกมพันอยู่สองผู้สาว
มาทำไมไม่มีโทรศัพท์แล้วเราจะไปไหนกันเนี่ยฮะ
จะ บ่มีมุ่งไป
ไม่มีมุ่งไปพี่ก็ไม่มีอะไรจะทำเหมือนกันเนี่ย ไม่มีอะไรจะทำคลิปเลย นี่ไปอัยการมา โทรศัพท์เครื่องนี้มีอะไรเล่นไหมเนี่ย
บ่มี
มีมีเพื่อนร่วมน่าเบื่อของวันนี้หนึ่งคน โคตร น่าเบื่อเลย มีใครบอกว่าให้ไปถ่ายคลิป ตรงไหนมั่งวะ จำไม่ได้แล้วลืมต้องไปหาอ่านในคอมเมนต์